วันนี้พามาดูวัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเครื่องรางที่ใช้ปกป้องคุ้มกันภัยราวกับมีบอดี้การ์ดเป็นเงาตามตัว และเครื่องรางที่อยู่ในมือผมนี้ก็คือหุ่นพยนต์พรหมมหาราชปราบของหลวงปู่หนุนสุวิชโย หลวงปู่หนุนสุวิชโยนั้นเป็นพระสายปฏิบัติครับไม่ค่อยสร้างวัตถุมงคล ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงครับหลวงพ่อฤาษียังเคยแนะนำหลวงปู่หนุนว่าถ้าปฏิบัติได้ปฏิบัติดีอีกหน่อยจะเป็นกำลังหลักแห่งแถบภาคอีสานซึ่งวิชาสายนี้สืบต่อมาทางสายหลวงพ่อปานวัดบางนมโคหลวงพ่อจงหน้าต่างนอกหลวงพ่อสุนวัดหนองปลาหมอหลวงพ่อเนียมวัดน้อยหลวงพ่อโหน่งคลองบาดาลหลวงพ่อฤาษีลิงดำยังเคยกล่าวไว้ว่าหลวงพ่อหนุนเคยเกิดเป็นท้าวมหาราชวิรูปักโขมีพญานาคเป็นบริวารครับส่วนวัตถุมงคลที่อยู่ในมือผมนี้คือมีชื่อเต็มๆว่าพรหมมหาราชปราบของท่านทำไม่มากครับพอแจกเฉพาะลูกศิษย์ลูกหาที่ไปหาเท่านั้นซึ่งการทำหุ่นพยนต์พรหมมหาราชนั้นนะครับเป็นอุปเทศในการใช้ท่านได้กล่าวไว้ว่าสมัยก่อนมหาราชนั้นปราบขอมแต่สมัยนี้ไม่มีขอมครับให้ปราบมารก็แล้วกันโดยพระพรหมมหาราชนั้นเป็นกษัตริย์โยนกในอดีตขับไล่ขอมกับพม่าที่มีทัพมากกว่าสี่เท่าของตนใช้กลยุทธ์อันชาญฉลาดผู้เกรียงไกรครับสามารถปราบขอมได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดหลวงปู่หนุนจึงทำเครื่องรางแบบนี้มาเป็นตัวแทนแห่งชัยชนะความไม่มีอุปสรรคและยังสามารถกันของกันคุณไสยสิ่งไม่ดีเข้ามาหาตนเองได้อีกด้วยใครอยากฟังเรื่องราวสนุกและได้สาระแบบนี้ฝากติดตามชมทุกวันพุธศุกร์เสาร์เวลาสามทุ่มโดยประมาณในช่อง YouTube ปอนปานปุยแล้วพบกันในไลฟ์สดครับ